โรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปรัง โรงเรียนแห่งความสุขและความสำเร็จ บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการทองพันธ์ปัญญาอุดมกุล เรามาฟังท่านผู้อำนวยการได้พูดถึงการบริหารจัดการโรงเรียน ขอเชิญรับชมค่ะ
ประกอบด้วยหลักการบริหาร สามหลัก ดังนี้ หนึ่ง Relationship ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ ที่ประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ภายในและภายนอก โดยอาศัยหรือตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจ โดยดิฉันได้แสดงความสนใจและสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้ทุกท่านได้แสดงบทบาทใหม่ๆ สร้างโอกาสให้มีการพัฒนาวิชาชีพ และสร้างการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนการสอนของครู โดยใช้หลักห้ารอ ได้แก่ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ หลักที่สอง ได้แก่ Area of Practice ซึ่งหมายถึงพื้นที่การปฏิบัติ นั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปัง ซึ่งจะต้องทำต้องการที่จะสร้างให้เป็นองค์กรแห่งความสุขและความสำเร็จ โดยได้ศึกษาวัฒนธรรม พร้อมโดยสนับสนุนให้มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมในทางบวก และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรื่องของศาสตร์การสอน ดิฉันได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างต้นแบบการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพให้กับผู้เรียน ระบบ ดิฉันได้สร้างระบบ และเงื่อนไขการทำงานเพื่อให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข โดยสร้างความเข้าใจให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ให้เห็นถึงคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน และได้จัดระบบบริหารและการนำองค์กรให้ชัดเจน โดยใช้กลยุทธ์ห้ารอ เพื่อต้องการให้องค์กรแห่งนี้เป็นองค์กรแห่งความสุขและความสำเร็จ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการบริหารจัดการและคุณภาพการเรียนการสอน โดยการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งเครือข่ายการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลปง ประกอบไปด้วยเครือข่ายที่เป็นโรงเรียนประถมศึกษาในกลุ่มโรงเรียนเดียวกัน โรงเรียนมัธยมศึกษา และเครือข่ายทางการศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วยศึกษานิเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง อาจารย์จากมหาวิทยาลัยพะเยา อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะทำงานจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และศูนย์สเต็มศึกษา ในการสร้างเครือข่าย เป็นการสร้างเพื่อการพัฒนาและยืนยันคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงาน หลักที่สามคือผู้นำ นั่นหมายถึงตัวผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งจะต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นผู้ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องมีคุณภาพ มีความรู้และมีทักษะ
ต่อจากนี้ท่านจะได้รับชมการนำเสนอผลผลิตของเรา เชิญรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทันสิตาวชิระโพทอง ชื่อเล่นชื่อน้องใบหอม อายุ แปด ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่ สาม โรงเรียนอนุบาลปง บ้านนาปรัง วันนี้น้องใบหอมจะพาทุกท่านไปพบกับโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปรัง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในระดับของการเฝ้าระวัง หรือพื้นที่สีเขียว จึงสามารถจัดการเรียนการสอนได้แบบปกติ หรือออนไซต์ ทางโรงเรียนจึงต้องมีมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ค่ะ ถ้าอยากรู้ก็ตามน้องใบหอมมาเลยค่ะ
เมื่อมาถึงโรงเรียน พวกหนูมีคุณครูคอยต้อนรับ พร้อมบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สแกนวัดอุณหภูมิ จากนั้นระบบจะส่งผลการวัดอุณหภูมิ และแจ้งข้อมูลผู้มาเรียน ให้ผู้ปกครองและครูประจำชั้นผ่านทางแอปพลิเคชัน Student Care พวกหนูได้รับการส่งเสริมทางคุณลักษณะที่ดี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่พวกหนูชอบมาก ซึ่งเป็นการฝึกสติ สมาธิ และปัญญา กิจกรรมนั้นก็คือ การเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ นั่งสมาธิด้วยน้ำมนต์หลากสี และกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย หลังจากนั้นพวกหนูก็จะดื่มนมเพื่อเพิ่มพลังก่อนเรียนค่ะ การเรียนรู้ของพวกเรา คุณครูได้กำหนดเป้าหมายในการสอนแต่ละครั้งไว้อย่างชัดเจน พวกหนูสนุกสนานกับการจัดการเรียนการสอนของครู ครูมีวิธีการสอนที่หลากหลาย พวกหนูได้เรียนรู้จากการปฏิบัติกิจกรรมทุกๆชั่วโมง คุณครูใช้แผนการสอนหน้าเดียว ซึ่งมีห้าขั้นตอน ดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง เตรียมความพร้อม ประมาณ ห้า นาที คุณครูจะนำเทคโนโลยีมาช่วย เช่น เพลง เกม Plickers Quizizz เป็นต้น ขั้นที่สอง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนประมาณ ห้าถึงสิบ นาที คุณครูจะใช้สื่อหรือยกตัวอย่างเหตุการณ์ปัจจุบัน เช่น การขายของออนไลน์ ประชุมออนไลน์ การเล่นเกมออนไลน์ หรือการถ่ายทำวิดีโอ ขั้นที่สาม ขั้นกิจกรรมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คุณครูจะให้พวกหนูเรียนผ่านกิจกรรม โดยใช้กระบวนการคิด เช่น เมื่อคุณครูมีกิจกรรมหรือภาระงานให้พวกหนูทำ คุณครูจะเริ่มให้พวกหนูคิดเองก่อน จากนั้นจึงคิดเป็นคู่และคิดเป็นกลุ่ม เสร็จแล้วจึงนำผลงานของแต่ละกลุ่ม ให้พวกหนูได้ให้คะแนน เพื่อการมีส่วนร่วมในการประเมินผลงานของตนเองและเพื่อนๆ เราให้กลุ่มที่ได้คะแนนมากที่สุด เป็นกลุ่มนำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นที่สี่ ขั้นปิดบทเรียนประมาณ สิบห้า นาที คุณครูจะชวนพวกหนูอภิปรายและสรุปสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ ขั้นที่ห้า ประเมินผลการเรียนรู้ ห้า นาที พวกหนูจะได้ทำงานแบบเดี่ยวเพื่อวัดองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียน เช่น แบบฝึกหัด แบบทดสอบ สรุปองค์ความรู้ผ่านแผนผังความคิด เป็นต้น หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พวกหนูที่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้นำเสนอผลงานเรียนรู้มาปรึกษากันเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาที่พบในการเรียนการสอนค่ะ นอกจากนี้คุณครูยังได้ส่งเสริมทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับพวกหนูให้โดดเด่นโดยลดภาระงาน และบูรณาการหลากหลายวิชามารวมกันในทุกๆวันเสาร์ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียนด้วยร่วมกับคุณครู ผ่านทางคุณครูผู้สอนจะมอบหมายภาระงานให้พวกหนูส่งคลิปวิดีโอทางกลุ่มไลน์ ซึ่งแต่ละกิจกรรมจะแตกต่างกันไป จากผลการจัดกิจกรรมเรียนรู้ดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครู สามารถเร้าให้พวกหนูเกิดความสนใจในการเรียนรู้เป็นอย่างดี เมื่อพวกหนูมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ และรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า ก่อเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง จนกระทั่งสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพได้ โรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปรัง จึงถือว่าเป็นสถานศึกษาแห่งความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
จากการบริหารจัดการดังกล่าวส่งผลเชิงประจักษ์ดังนี้
ก็เป็นการดีนะคะ อย่างน้อยเด็กๆก็ได้สนใจนะการเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้ว เราก็ได้พัฒนาในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับในยุคปัจจุบันนะคะ